ข้อสอบ RT ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อ่านออกเสียงคำ ตุ๊กตา ยี่ห้อ ข้าวต้ม เอื้อเฟื้อ ว่างเว้น ไหว้เจ้า เหนื่อยล้า จังหวัด กระป๋อง ชีวิต ชมพู่ ประมาท ตำบล ละคร ความสุข เศร้า ตลก กะหล่ำปลี เพลิดเพลิน